การบันทึกรายการค้าวันที่ 4 มกราคม ขายสดเครื่องคำนวณเป็นเงินสด เครื่องละ 1,250 บาท จำนวน 1 เครื่องให้กับบริษัท VI Solution จำกัด โดยออกใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบเสร็จรับเงิน เลขที่อ้างอิง SR 0001/00001 มาที่เมนูหลักนะคะ เลือกที่ระบบขายและรับจองสินค้าค่ะ คลิกที่ปุ่ม Workflow ค่ะ เลือกที่ invoice สินค้าค่ะ เราจะเลือก 1.1 นะคะ ขายสดใบกำกับภาษี ใบส่งของ ใบเสร็จรับเงิน ก็จะขึ้นสาขานะคะ 00000 สำนักงานใหญ่ เล่มเอกสาร 0001 ขายสินค้า เงินสด คลิกที่ปุ่มโอเคค่ะ แล้วก็กดที่ F3 เพื่อเพิ่มค่ะ เลขที่และเลขที่อ้างอิงเราจะไม่ได้กรอกข้อมูลนะคะ เราจะมากรอกวันที่เอกสารเป็นวันที่ 04 ค่ะ ทับ 01/58 ค่ะ แล้วก็กดโอเคค่ะ กดโอเคอีกครั้งค่ะ ลูกค้ารหัสนะคะ เราจะใส่จุดแล้วกด Enter ค่ะ ของเราเป็นบริษัท VI Solution จำกัดนะคะ แล้วก็เลือกแล้วก็กด Enter ค่ะ ลูกค้ารหัสนะคะ C-02 ชื่อย่อลูกค้านะคะ บริษัท VI Solution จำกัดค่ะ กดโอเคค่ะ กดโอเคอีกครั้งค่ะ ค่ะ แล้วก็ Enter มาที่รายการสินค้าช่องรหัสนะคะ รหัสนะคะ เราจะใส่จุดแล้วก็กด Enter ค่ะ ในรายการวันที่ 4 มกรานะคะ จะเป็นชื่อสินค้านะคะ เครื่องคำนวณ แล้วก็เลือกที่เครื่องคำนวณแล้วก็กด Enter ค่ะ ก็จะขึ้น T นะคะ คือ 1 รหัส E-02 ชื่อสินค้า เครื่องคำนวณนะคะ จำนวน 1 เครื่องค่ะ แล้วก็กด Enter ค่ะ แล้วก็กดโอเคค่ะ ก็จะเป็นราคาต่อหน่วยขายนะคะ เป็น 2,300 มูลค่าก็ 2,300 ค่ะ จากนั้นก็กด F10 เพื่อบันทึกค่ะ ค่ะ โปรแกรมก็จะลงบัญชีอัตโนมัตินะคะ รหัสบัญชี 101101 ชื่อบัญชีเงินสด จำนวนเงินเดบิต 2,461 รหัสบัญชี 41101 ชื่อบัญชีขายสด จำนวนเงินเครดิต 2,300 รหัสบัญชี 201104 บัญชีภาษีขาย จำนวนเงินเครดิต 161 กด F10 เพื่อบันทึกค่ะ กด No ค่ะ รายการวันที่ 4 มกราคม แล้วก็บันทึกเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็กด Escape ออกได้เลยค่ะ กด Yes ค่ะ แล้วก็กด Escape อีกทีค่ะ กด Cancel ค่ะ